ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึง หรือไปเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ถือว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดดั้งเดิมนะครับ เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่นะครับ ติดกับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีนะครับ วัดโบราณสถานนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ องค์ปฐมบทแห่งการจัดสร้างพระพิมพ์ สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะครับ หรือที่เราเรียกกันพิมพ์พระสมเด็จ นะครับ และเรื่องราววันนี้ที่เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงนั้นนะครับ ก็ย่อมมีความของสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับองค์ท่านนะครับ แต่เราไม่ได้หยิบยกเรื่องราวของสุดยอดนะครับ พระพิมพ์ที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่องนะครับ แต่วันนี้เราจะมาหยิบยกเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของการจัดสร้างพระพิมพ์ อนุสรณ์นะครับ รุ่นอนุสรณ์ การมรณภาพครบรอบ 100 ปีนะครับ นั่นก็คือ เรื่องราวที่เป็นลับลวงพรางนะครับ ลับลวงพรางทำไมถึงบอกว่าเป็นลับลวงพรางนะครับ เพราะวันนี้นะครับเราจะหยิบยกพระพิมพ์ที่ผู้คนไม่ค่อยได้รู้จักกัน นะครับ เพราะว่าไม่ถือว่าเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นมาตรฐานสากลคนนิยม นะครับ ที่มีการจะประกวดพระเครื่องกันอย่างเช่นนะครับ พระพิมพ์นะฮะพระพิมพ์รุ่นอนุสรณ์100 ปีนะครับ ซึ่งจัดสร้างในวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2515 นะครับ ดังเช่นพระพิมพ์เศียรโต A นะครับ แบบเต็มพิมพ์ และแบบไม่เต็มพิมพ์ นะครับ พระพิมพ์เศียรโต B นะครับ พระพิมพ์ เศียรโต นะครับ พิมพ์เส้นได้เล็กนะครับ พระพิมพ์เส้นได้เล็กพิมพ์เส้นได้ใหญ่ นะครับ พระพิมพ์ไข่ปลาเรือนหลังเต่า พิมพ์ฟุ้นซ้อนนะครับ พิมพ์ต้อ พิมพ์ไข่ปลาใหญ่ รวมถึงพิมพ์พระคะแนน นะครับ วันนี้เป็นพระพิมพ์ที่นอกเหนือจากที่เป็นพิมพ์มาตรฐานสากล ถามว่าทำไมนะครับ ถ้าไม่ปรากฏมาอยู่ในซองดั้งเดิมเราก็คงจะไม่รู้จักกัน นะครับ ปรากฏมาอยู่ในซองดั้งเดิมซองเก่านะครับซองเก่าที่เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ตัวพิมพ์ตัวที่เป็นลายทองยังอยู่ครบ นะครับซองแท้พระย่อมแท้และพระที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จ กับพระพิมพ์นางพญาหรือพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม นะครับ พิมพ์สมเด็จนี้เป็นพิมพ์พระประธานต้องบอกงี้เป็นพิมพ์พระประธาน นะครับ ด้านหลังเรียบ นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานหรือพิมพ์พระประธานที่เป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ นะครับ ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็คือ พระพุทธรูปที่มีนามว่า นะครับ ยิ้มรับฟ้านะครับ ยิ้มรับฟ้า ที่ตั้งโดยสมเด็จนะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พิมพ์นี้ ผู้คนก็คงจะไม่ค่อยรู้จักกัน เราถึงบอกว่าเรื่องราววันนี้ก็จึงเป็นเรื่องราวลับลวงพราง นะครับ ก็ปรากฏพิมพ์ที่จะต้องจดจำกันก็คือพิมพ์สมเด็จพระประธานนั่ง สมาธิบนฐานชุกชี3ชั้นนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ รายละเอียด นะครับ ที่มี บัวนะฮะเป็นฐานบัวเป็นฐานที่มีลายกระหนกมีซุ้มนะครับ มีเชิงชั้นมีอะไรอย่างนี้ประกอบ นะครับ แล้วก็องค์พระปฏิมาที่นั่งอยู่เนี่ยก็จะปรากฏนะฮะปรากฏพระพักตร์พระกันพระ เนตรนะครับ พระนาสิกพระโอษฐ์นะครับ พระโอษฐ์ในองค์ที่ปรากฏสวยๆก็จะปรากฏพระเกศแก้วโมลีนะครับ ที่มีเม็ดพระศกแล้วก็ยก ยอดสูงนะครับ รวมถึงรายละเอียดสังคติองค์พระนั่งปางสมาธินะครับ ปางสมาธิ นะครับ ฐานสามชั้นฐานชุกชีสามชั้นนะครับ คุณต้องจดจำเอาไว้นะครับ นอกจากที่ต้องจดจำพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหามวลสารก็เป็นเช่นเดียวกับของ สมเด็จอนุสรณ์100 ปีนะครับ ทุกประการ นะครับ ก็ให้ได้เห็นและได้จดจำนะครับ พิมพ์ทรงนี้ นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม หรือบางคนก็เรียกสามเหลี่ยมแข้งหมอน นะครับ จริงๆก็คือพิมพ์พระประธานเนี่ยนะฮะแต่ย่อส่วนลงมานะครับ แล้วก็มีฐานบัวนะที่มีลวดลาย ความละเอียดความพิถีพิถัน แต่พอดีเขากดองค์พระอาจจะไม่ชัดเจน นะครับ ด้านหลังเรียบนะครับ ก็ปรากฏให้เห็น รายละเอียดซึ่งเราจะต้องจดจำเอานะครับ จดจำเอานะฮะจดจำพระพุทธลักษณะพระพุทธศิลป์เอา นะครับ ถ้าจดจำได้อย่างแม่นยำแล้วคุณก็ไม่พลาดนะครับ ถ้าปรากฏมาว่าพระอยู่นอกซองนะต้องบอกงี้พระอยู่นอกซอง นะครับ อยู่นอกซองไม่ปรากฏหลักฐานให้เราสืบค้นได้เช่นนี้นะครับ เราก็ต้องจดจำพระพุทธลักษณะที่เป็นพิมพ์ทรงนะครับ ที่นอกเหนือแตกต่างไปจากนะครับ ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปหรือที่เรารู้จักกันโดยทั่วไป วันนี้ก็เลยต้องหยิบยกขึ้นมาทำความเข้าใจกันนะครับ ให้ได้เพ่งเล็งเห็นนะครับ สิ่งที่เราบอกแล้วนะฮะ บางครั้งบางอย่างก็อาจจะหลงหูหลงตานะครับ หลงหูหลงตาไปนะครับ เรายังอาจสามารถที่จะมีโชควาสนาส่งอาจจะได้พบเห็นเจอนะครับ อันนี้ก็จึงได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆ ผมคงไม่ต้องเจาะลึกนะฮะ เพราะถือว่าพระพิมพ์สมเด็จอนุสรณ์รุ่น 100 ปีนะฮะ การมรณภาพของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนี่ยนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยได้ยกระดับฐานะเป็นที่ทราบกันดีเป็นพระยอดนิยมนะครับ ราคาเนี่ยนะครับ ขยับขึ้นไปถึงหลักหมื่นนะฮะ สวยๆก็อาจจะถึงแสนและค่อนแสนไปแล้วนะครับ ถือว่ามีมาตรฐานการเล่นหานะฮะ แลกเปลี่ยนนะฮะ กันอย่างกว้างขวางแล้วฮะ แตกต่างจากสมัยก่อน ซึ่งเราไม่รู้นะฮะ เราไม่รู้หรือบางคนก็รู้ไม่ละเอียดไม่ชัดเจนก็มีข้อถกเถียงกันในหลายๆประเด็นนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจึงได้หยิบยกเรื่องราวนะครับ ให้มาได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ ดังที่ผมบอกแล้วนะครับ คุณจะต้องจดจำพิมพ์ทรงเอาให้ได้นะครับ ว่าพระพุทธลักษณะเป็นยังไง พระพุทธศิลป์เป็นยังไงนะครับ แล้วเนื้อหามวลสารเป็นยังไงนะครับ สองพิมพ์นี้ถือว่านะครับ ยังนะครับ ยังพอมีหลงเหลือนะครับ ยังน่าจะพอมีหลงเหลือนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อาจจะหลงหูหลงตากันไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันทำความเข้าใจกันพอประมาณ นอกเหนือจากนั้นท่านจะต้องแสวงหานะครับ ต้องดิ้นรนแสวงหานะครับ ถึงจะได้มานะครับ ก็คงจะต้องนะครับ พบเจอกันในข้างหน้านะครับ แล้วเราจะเจอกันด้วยเรื่องใด สาระที่เป็นประโยชน์อันใดก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับ เพราะว่าจะได้มาเปิดเผยนะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างกว้างขวางและอย่างมีชั้นเชิงนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ